แม้ไม่มีคดีเรื่อง 44 สส ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำนะครับเพื่อ ทำหน้าที่ของเราในการตรวจสอบหากเราเห็นว่ามีการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ตอนนี้ไม่มีใครปฏิเสธว่านั่นคือคลิปปลอมถ้ามีหลักฐานขนาดนี้แล้วเราไม่ทำเราจะโดนไหมแล้วถ้าทำนี่มาตั้งคำถามเหรอ
ก็โดนเหมือนกันนะ อีกมุมหนึ่งที่คนเขาจับมาเชื่อมโยงกันพรรคประชาชนพยายามล่ารายชื่ออยู่แล้วก็เห็นว่ามีสมาชิกวุฒิสภาบางส่วนมาร่วมลงชื่อด้วยใช่ไหมจะถอดถอนประธานปปช.เอาเหตุผลก่อน จะถอดประธานปปช.คุณสุชาติตระกูลเกษมสุขเพราะอะไร
ยืนยันก่อนเมื่อสักครู่นี้มีของคุณพริษฐ์นะที่มีพูดมาว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยยืนยันก่อนว่าอันนี้มันเป็นการใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ 60 มาตรา 236 นะครับเป็นสิทธิ์โดยชอบของสมาชิกไม่ใช่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะเป็นสิทธิ์โดยชอบของสมาชิกรัฐสภาคือร่วมกันของทั้งสองสภาที่จะเข้าชื่อกันไม่น้อยกว่า1ใน 5 ตอนนี้มี 700 หาร 5 ได้ 140แต่จริงๆมีไม่ถึง700นะตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก692 693แถวๆนี้นะครับหารออกมาแล้วได้ปัดขึ้นมันจะได้อยู่ประมาณสัก139ก็ตีไป140แล้วกันเป็นสิทธิ์โดยชอบของสมาชิกรัฐสภา ที่จะสามารถเข้าชื่อกัน เพื่อให้ตรวจสอบคุณสมบัติและการถอดถอนหรือว่าผู้หนึ่งผู้ใดของคณะกรรมการอิสระโดยเฉพาะปชเนี่ยนะครับว่าได้กระทำความผิดหรือไม่นะซึ่งอันนี้มันเป็นสิทธิ์ครับผมตั้งคำถามย้อนกลับไปแบบนี้กันว่า ถ้าเราไม่ทำอ่ะ เราจะโดนด่าไหม อ้าวเอ้ยพวกพรรคส้ม โดนปปชเล่นอยู่อ๋อ ก็เลยไม่กล้าทำใช่ไหม
กลัว
กลัวใช่ไหมนี่
เดี๋ยวมีผลกระทบ
คลิปหลาออกมาขนาดนี้เนี่ยหลักฐานชี้ชัดชัดเจนขนาดนี้เนี่ยบุคคลใดบุคคลหนึ่งในนั้นพูดว่าอ๋อได้กำชับเจ้าหน้าที่ไปแล้วเนี่ย ให้ ประสานประโยชน์กันนะครับแล้วก็หาช่องโหว่ที่จะตีตกคำร้องแล้วบอกโจ๊กไปเนี่ย หลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้เนี่ยออกมาแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็รับว่าอยู่ในนั้นจริงเป็นผู้จริงคือตอนนี้ไม่มีใครปฏิเสธว่านั่นคือคลิปปลอม
ตัวละครทุกตัวยอมรับหมดละ
ยอมรับไปแล้วว่านี่คือคลิปจริงเพราะนั้นถ้อยคำอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องไปสืบเจตนากันถ้ามีหลักฐานขนาดนี้แล้วเราไม่ทำเราจะโดนไหม ก็โดนเหมือนกันแล้วถ้าทำนี่มาตั้งคำถามเหรอ
ก็โดนเหมือนกันนะ ว่าถ้าทำนี่เป็นการเอาคืนเป็นการแก้เกมหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นผมยืนยันนะครับว่าเราไม่ได้เอาคืนมันคนละเรื่องกันถ้าณวันนี้43 สสของพรรคประชาชน ของพรรคก้าวไกล25 สสของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับไม่ได้ถูกดำเนินคดีจริยธรรม แล้วมีกรณีนี้ขึ้นมาผมถามคุณวรวิทย์ก็ได้ ท่านคิดว่าผมจะทำไหม จะยื่นไหม ก็ต้องยื่นถูกไหมเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวเลยมันเป็นสิทธิ์อันพึงกระทำของพวกเราอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เอางี้ ทีมงานเปิดคลิปขึ้นมาอีกทีหมอเก่งอธิบายชัดๆอีกทีในมุมของสภาผู้แทนราษฎรสสเนี่ยคลิปนี้มีปัญหาอะไรบ้างอะ
โอ้โหผมว่าเยอะนะ <laughs> อย่างน้อยเนี่ยในเรื่องสิทธิ์ของสมาชิกรัฐสภาเนี่ยก็ต้องดำเนินการตามมาตรา 236 ซึ่งผมบอกแล้วว่าเป็นคำว่าสิทธิ์ของสมาชิกรัฐสภาและเราไม่ได้ล่ารายชื่อนะครับเรามีการพูดคุยกันในที่ประชุมไม่มีความเห็นแย้งเลยนะ คอนเซนซัส และพอมันเป็นมติพอมันเป็นสิทธิ์ของที่ประชุมของรัฐสภาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่พอมันมีคนเขาได้ยินว่าเราพูดเรื่องนี้มันก็มีพรรคอื่นมีอะไรคนอื่นหรือแม้ทางฝั่งสว
ไม่แต่ในเชิง concept เนี่ยประธานปปช.พบกับประธานรัฐสภามันผิดตรงไหน
โอ้โหแหมคือเอาจริงนะถ้าจะว่าผิดนะ การไปพบกันเนี่ยสมมุติไปงานเลี้ยงรุ่น
ครับ
ไปงานที่สถาบันพระปกเกล้าเนี่ยถามว่าผิดไหม ก็คงไม่ได้ผิด เพราะนั้นมันต้องดูว่าเจตนาของบุคคลต่างๆที่มีตำแหน่งเหล่านี้ทั้งประธานรัฐสภาเองประธานปปช.เองเนี่ยเจตนาของการที่เขาไปพบกันเนี่ยและเจตนาพิเศษแห่งความมุ่งหวังนั้นน่ะมันเป็นเจตนาที่สุจริตหรือไม่หากการไปพบกันนั้นไม่มีเจตนาที่สุจริตเช่นไปอวยพรวันเกิดไปปฏิปีใหม่ไม่มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นต้องพิสูจน์ไปถึงเรื่องนี้ และถ้ามันมีเจตนาที่มันส่อเสียไปในทางที่มันอาจจะทุจริตได้เช่นคือ ถอดเทปกันมายังฮะพวกผมถอดเทปกันมาแล้วนะเอาเป็นว่าถอดเทปกันมานั่งอ่านกันเนี่ยเอาจริงไม่ต้องยาวมากก็ได้ในส่วนที่เปิดเผยขึ้นมาเนี่ยในหลายๆท่อนเนี่ย
ประโยคไหนที่คิดว่าเป็นปัญหามากที่สุด
เมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกเนาะก็คือว่าโอเคมาเรื่องอะไรอ๋อมาเรื่องคำร้องใช่ไหมคำร้องมีปยาน้อยรู้อยู่แล้วว่าคำร้องอะไรนะครับได้มีการพูดคุยแจ้งกับเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะการพูดคุยการแจ้งนี่เป็นการออกคำสั่งหรือเปล่าหรือมีการเข้าไป interfere การปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการในฝ่ายรัฐสภาหรือไม่นะแล้วออกคำสั่งไปเรื่องอะไรออกไปเรื่องว่า ให้มีการสมประโยชน์กันนะสมประโยชน์ประโยชน์ของใครประโยชน์ของประชาชน ในคำร้องมีผู้ถูกร้องกับผู้ร้องสมประโยชน์ใคร นะแล้วอีกถ้อยคำหนึ่งคือให้หาช่องโหว่ที่จะตีตกเรื่องนี้หาช่องโหว่คำว่าช่องโหว่นี่ก็น่าจะเป็น negative term นะท่านจะมาหาช่องโหว่อะไรอะนะแล้วพอหาช่องโหว่ที่ตีตกให้แจ้งใครให้แจ้งผู้ร้องด้วย
ก็คือบิ๊กโจ๊ก ว่ามันจะตีตกกันยังไง
แต่ก็อย่างที่ว่าไม่ใช่หน้าที่ผมและผมไม่มีอำนาจด้วยพวกผมไม่มีหน้าที่และไม่มีอำนาจที่จะไปตัดสินแต่พวกผมมีสิทธิ์อันพึงชอบตามรัฐธรรมนูญที่พวกท่านเขียนกันมาเองตามมาตรา
ครับ
236 ที่จะยื่นให้ศาลฎีกาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
ทีนี้ไอ้ขั้นตอนเนี่ยมันต้องยื่นผ่านประธานรัฐสภาปัญหาที่มันสลับซับซ้อนกว่าเรื่องอื่นๆก็เพราะว่าคนที่อยู่ในคลิปก็คือประธานรัฐสภา ถ้าผมเป็นประธานรัฐสภานะผมจะยื่นตรวจสอบตามคำร้องของพรรคประชาชนได้ยังไงในเมื่อผมอยู่ในคลิปนั้นมันก็เหมือนกับเป็นการยืนยันว่าการพูดคุยกันวันนั้นมันมีความผิดผมก็จะผิดไปด้วย
นี่ไง
ฉะนั้นประธานก็ต้องตีตกก่อนอยู่แล้วท่านก็ไม่ใช่แค่ไปรษณีย์ท่านก็มีโอกาสในการใช้ดุลพินิจด้วยถูกไหม
นี่ไงถึงเป็นสิ่งที่พวกเราพูดกันมาตลอดแล้วเราไม่ได้เพิ่งพูดนะไปย้อนคลิปดูที่ผลิตพูดได้เลยว่ามาตรา 236 และมาตราอื่นๆเนี่ยนี่คือหนึ่งในมาตราที่เราชี้ว่า มันเป็นการที่มีปัญหามันเป็นสิ่งที่มีปัญหาในรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถึงมีข้อบกพร่องและต้องแก้ไขมันไม่ใช่รัฐธรรมนูญขึ้นมาปราบโกงไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่จะเอื้อให้กับคนดี แต่เหตุการณ์แบบนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ท่านก็เห็นอยู่แล้วว่าเปิดโอกาสให้ประธานรัฐสภาสามารถใช้ดุลพินิจได้ว่าจะส่งหรือไม่ส่ง
แต่บังเอิญว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ประธานปปช.พบกับประธานรัฐสภา
เนื่องไหมฮะ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยถ้าจะแก้นะต้องแก้ให้ประธานรัฐสภาเนี่ยไม่มีอำนาจที่จะใช้ดุลพินิจได้ซึ่งเราเคยเสนอไปแล้วด้วยแล้วถูกตีตกไงไม่ให้เราแก้ไง ประธานรัฐสภาเนี่ยต้องเป็นคนรับรวมเรื่องจากสมาชิกรัฐสภารับเสร็จแล้วเอาไปส่งเหมือนหลายๆกรณีมีกรณีอื่นๆที่ประธานรัฐสภาไม่มีดุลพินิจที่สามารถทำได้นะ
เหมือนเป็นทางผ่านเฉยๆ
คล้ายๆเรียกว่าเป็นบุรุษไปรษณีย์นะครับแต่เราอาจจะไม่ได้เปรียบเทียบท่านแบบนั้นนะครับแต่ว่าท่านต้องรับและท่านมีหน้าที่ที่ต้องเอาไปส่ง แต่พอเปิดโอกาสมาแบบนี้เนี่ย เห็นไหมฮะ
งั้นผมเดานะถ้าสมมุติว่าอาจารย์วันนอร์ท่านไม่ส่ง พรรคประชาชนจะยื่นถอดถอนประธานสภาไหม
การยื่นถอดถอนประธานรัฐสภาเนี่ยคงต้องไปดูบทกฎหมายอีกทีหนึ่งแต่ถ้าสมมุติว่าท่านใช้ดุลพินิจนะถ้ามันเกิดกรณีอย่างนั้นขึ้นจริงๆซึ่งผม ไม่คาดหมายว่าอาจารย์วันนอร์ท่านจะทำแบบนั้นนะแต่ถ้าจะมีประธานสักคนหนึ่งแล้วกันเอาอย่างนี้จะใช้หน้าที่และอำนาจตามดุลพินิจของตัวเองโดยไม่ชอบแล้วเนี่ย ก็157 172ก็ยื่นปปช.มั่งแจ้งความมั่งก็อาจจะต้องเป็นไปตามถูกต้อง
ก็มีขั้นตอนดำเนินการหลังจากนั้นแต่ยืนยันว่าไม่ใช่การยื่นหมูยื่นแมวเอาไปแก้เกมไปกดดันทางปปช.เพื่อจะสู้คดี
ไม่เกี่ยวผมบอกแล้วว่ามันเป็นจังหวะโบ๊ะบะที่มันขึ้นมาพอดีเนาะถึงแม้ไม่มีเรื่องนี้เราก็ต้องเดินหน้าทำเรื่องนี้อยู่ดี
มาตรฐานจริยธรรมนะ ครับอ่ะเดี๋ยวไว้รอดูขั้นตอนการต่อสู้นี่ยังเป็นเข้าใจว่าหนังม้วนยาวพอสมควรนะกว่าจะไปถึงปปช.เสร็จปุ๊บส่งไปศาลฎีกาศาลฎีกาจะรับคำร้องไหมจะยุติปฏิบัติหน้าที่ ชั่วคราวหรือเปล่าแล้ววันที่ศาลฎีกาจะตัดสินกัน ตลอดชีวิตหรือไม่นะครับวันนี้ขอบคุณหมอวโยที่มาคุยขั้นตอนการต่อสู้นะครับ